มีอาการเหมือนคล้ายๆว่าบ้านหมุนน่ะค่ะเป็นระยะสั้นๆแล้วมันก็หายไปพอหลังจากนั้นได้ประมาณไม่ถึงปีมันกลับมีอาการหูอื้อหูแว่วอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆหวีดอะนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะก็คือมันจะมีเสียงวีดในหู
ใช่ๆเสียงอื้อในหูเลยรู้สึกว่ามันรำคาญน่ะค่ะมันจะรำคาญแล้วบางทีมันจะมีอาการปวดหูนิดๆมันทำให้นอนหลับยากมากกลางคืนกว่าจะหลับนานเพราะว่ามันจะหวีดน่ะเสียงยิ่งโดยเฉพาะกลางคืนมันจะเสียงจะดังกว่ากลางวันน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกพี่สั่ง3กระปุกเลย
อ๋อ
กระปุกแรกนะคะพอทานได้ประมาณสัก10วันก็รู้สึกว่าดีขึ้นเสียงจะเบาลงค่ะก็ดีขึ้นนะคะก็คือบางช่วงจะมีอาการรู้สึกว่ามันเงียบไปเลยเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชิญชวนเลยนะคะสำหรับคนที่มีอาการดังกล่าวให้ลองมาเปิดใจรับดูเพราะว่าสินค้าจะเป็นพวกสมุนไพรน่าจะลองดูนะคะเผื่อจะมีประโยชน์
พี่ลุงค่ะ นะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะและตอนนี้นะคะชิวก็นั่งอยู่ภายในบ้านลูกค้าแล้วค่ะใครนะคะที่มีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะได้ยินเสียงวีดในหูอยู่ตลอดเวลานะคะต้องฟังคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณพี่นะคะช่วยแนะนำตัวว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
พี่ชื่อรุ่งนภาแสงขาวนะคะตอนนี้เป็นแม่บ้านอยู่ค่ะ
ค่ะพี่ลุงค่ะมีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ2ปีกว่าค่ะ
ค่ะพี่ลุงค่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
อ๋อพี่มีอาการเหมือนคล้ายๆว่าบ้านหมุนน่ะค่ะเสร็จแล้วก็เป็นสักระยะหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เป็นระยะสั้นๆแล้วมันก็หายไปพอหลังจากนั้นได้ประมาณไม่ถึงปีมันกลับมีอาการหูอื้อหูแว่วอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆหวีดอะนะคะ
อือหือ ค่ะ ค่ะก็คือมันจะมีเสียงวีดในหู
ใช่ๆเสียงอื้อในหูเลย
ค่ะแล้วพี่ลุงมีการไปหาหมอไหมคะ
ไปค่ะไปได้3-4ครั้งไม่ดีขึ้นอาการไม่ดีขึ้น
คุณหมอเขาจะตรวจอะไรบ้างคะพี่ลุง
เขาก็จะมีการเช็กที่หูค่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ให้จัดยาอะไรให้มาค่ะ
ค่ะพอทานยาอาการมันหายไปไหม
ดีขึ้นแต่พอหมดยามันก็เหมือนเดิม
อ๋อพอยาหมดก็คือต้องใน3-4 ครั้งนั้นก็คือพอยาหมดก็กลับไปหาหมอยาหมดก็กลับไปหาหมอ
ใช่ๆ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วมันส่งผลกระทบ ในชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างคะ
ก็มันทำให้บางทีมันรู้สึกว่ามันรำคาญน่ะค่ะมันจะรำคาญแล้วบางทีมันจะมีอาการปวดหูนิดๆแล้วก็รำคาญ
พี่ลุง ค่ะ มีอาการปวดหัวด้วย
ค่ะนิดๆแต่ว่าไม่บ่อย
นะคะ ค่ะมันส่งผลกระทบไปถึงการนอนอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ๆมันทำให้นอนหลับยากมากกลางคืนกว่าจะหลับนานเพราะว่ามันจะหวีดน่ะเสียงยิ่งโดยเฉพาะกลางคืนมันจะเสียงจะดังกว่ากลางวันน่ะค่ะ
เรานอนหลับไปแล้วมันหวีดขึ้นมา
ใช่ๆ <chuckles>
เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการนอนก็ไม่เต็มอิ่ม
ใช่ค่ะมันจะนอนดึกกว่าปกติอะค่ะ
นะแล้ว ทีนี้พอหาหมอทานยาแล้วมันไม่ดีขึ้น
ค่ะ
พี่ลุงก็เลยอยากจะหาตัวช่วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว
ก็เลยไป search ดูในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เจอค่ะ
ค่ะ มันถึงจุดไหนคะที่พี่ลุงคิดว่าฉันต้องหาอาหารเสริมละ
ก็มีความรู้สึกว่าถ้าหาหมอต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะเพราะว่าทานยาก็กลัวแบบเป็นพวกเคมีอะไรมากๆจะสะสมในร่างกายก็เลยว่าลองมาทานอาหารเสริมดู
อืม ค่ะมันเคยมีเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมคะพี่ลุงโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
ก็ ส่วนมากมันจะมีอาการคล้ายๆมีอาการบ้านหมุนแต่ไม่เยอะค่ะแล้วก็พอมาทานยาตัวนี้รู้สึกว่าดีขึ้นเสียงจะเบาลง
อ่าฮะ ตอนแรกสั่งมาทานกี่กระปุกคะพี่ลุงคะ
ครั้งแรกพี่สั่ง3กระปุกเลย
อ๋อทำไมถึงยอมเปิดใจให้อาหารเสริมเพราะว่าบางคนเขาจะแอนตี้อาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย
พี่เคยทานอาหารเสริมบางตัวก็โอเคนะก็คือโอเค
อ๋อค่ะมีการเคยทานอาหารเสริมตัวอื่นมาบ้างแล้ว
ค่ะก็เลยโอเค
นะคะ ตอนที่เปิดเนี่ยเจอ Balance U Core เลยหรือเปล่าหรือว่าเจอตัวอื่นก่อน
เจอตัวอื่นก็เซตดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือก
แล้วก็
Balance U Core คะพี่ลุงคะ
คิดว่าน่าเชื่อถือลองดู ดูสรรพคุณ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ส่วนผสมผลิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยตัดสินใจลองดูเพราะแบบดูแล้วเป็นสิ่งเป็นสารธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรสารสกัดจากสมุนไพรเนาะ
ใช่ใช่
นะคะแล้วพอเราทานไปกี่กระปุกคะเราถึงรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น
ก็กระปุกแรกนะคะพอทานได้ประมาณสักประมาณ10 วันก็รู้สึกว่าดีขึ้น
พี่ลุงทานวันละเม็ดหรือเปล่าคะ
วันละเม็ดก่อนแรกๆบริษัทแนะนำให้ทาน2 เม็ดเป็นเวลา1
อ๋อ
อาทิตย์
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ชะลอเหลือเม็ดหนึ่ง
ค่ะก็คือทานไป10 วันเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ ดีขึ้น
ดีขึ้นเดี๋ยวช่วยขยายความคำว่าดีขึ้นหน่อยค่ะพี่ลุง
ก็คือเสียงจะเบาลงค่ะก็ดีขึ้น
อือหือ ค่ะแล้วตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วคะ
โอ้ยก็นับ <laughs> จำไม่ได้แต่รู้ว่าปีกว่า
ปีกว่าแล้วนะคะก็หลายกระปุกนะคะแล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างล่ะคะพี่ลุงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะก็คือบางช่วงจะมีอาการรู้สึกว่ามันเงียบไปเลยเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนลืมไปเลยว่าฉันเคยมีอาการนี้
ใช่ใช่แต่มันเป็นแบบเป็นสลับกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วการนอนหลับล่ะคะพี่ลุง
ก็ดีค่ะดี
มันจะไม่ดังตอนนอนแล้ว
ใช่
นะคะก็ใครที่มีอาการบ้านหมุนนะคะแบบพี่ลุงนะคะอยากจะให้พี่ลุงนะคะช่วยแนะนำหน่อยเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาแล้วก็เผื่อคนที่เขารักมีอาการแบบนี้อยู่นะให้พี่ลุงช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ก็ เชิญชวนเลยนะคะสำหรับคนที่มีอาการดังกล่าวให้ลองมาเปิดใจรับดูเพราะว่าสินค้าจะเป็นลักษณะสินค้าที่ว่าประกอบจากพวกสมุนไพรน่าจะลองดูนะคะเผื่อจะมีประโยชน์
นะคะก็อยากให้ลองเปิดใจกันนะคะบางทีนะคะอาการดังกล่าวนะคะคือน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมันก็น่ารำคาญนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เต็ม10คะแนนพี่ลุงให้กี่คะแนนเนี่ยคะ
ให้10ค่ะ <laughs>
นะคะแล้วชิวถามอีกคำถามหนึ่งค่ะว่าเรื่องราคากับผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย
ก็
โอเคไหมคะ
หาหมอมากแพงกว่านะ
<laughs> หาหมออาจจะแพงกว่านี้อีกอาจจะเสียเยอะกว่านี้อีก
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะโอเคค่ะก็ขอบคุณพี่ลุงมากเลยนะคะวันนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ไว้ใจให้บาลานซ์แบรนด์นะคะดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอาตัวบาลานซ์ยูคอนะคะมามอบให้กับพี่ลุงนะคะอีก3กระปุกนะคะเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปนานๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่มีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะแล้วอยากจะลองบาลานซ์ยูคอนะคะให้ดูแลสุขภาพนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าบาลานซ์ยูคอนะคะมีอย.มีฮาลาลนะคะศาสนาอิสลามนะคะสามารถทานได้เลยนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะได้ที่บาลานซ์แบรนด์ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็พี่ลุงนะคะขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย